สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้มีใบโพธิ์ข้างขวาแปดใบ ข้างซ้ายมีเจ็ดใบ เป็นพระยุคปลาย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังชัดเจน นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระไว้ ซึ่งเป็นการลงรัก พระสมเด็จวัดระฆังส่วนมากจะมีการถนอมเนื้อพระเพื่อให้คงทนถาวรอยู่ไปนานๆ ดังนั้นท่านใดที่เจอพระสมเด็จที่มีการถนอมเนื้อพระไว้แบบนี้ เก็บได้ก็ควรจะเก็บนะครับ พระสมเด็จชื่อดังๆที่ซื้อขายกันหลักหลายหลายล้านในอดีต ล้วนแต่เป็นพระที่มีการถนอมเนื้อพระมาแล้วทั้งสิ้น มีการลงรักนะฮะแต่ว่าเขาได้แกะลักออกไป ทำให้คนไม่ค่อยจะเข้าใจ บางคนเจอพระที่มีการลงรักมีการถนอมเนื้อพระแบบนี้ ก็ไม่สนใจ เพราะว่าเล่นแบบเซียน คือเซียนเขาเอาพระที่มีการแกะลักออก เนื้อเกลี้ยงๆเอามาให้ชมมาให้ดูนะครับ พระองค์นี้มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจน ถึงแม้เราจะถ่ายรูปด้วยกล้องมือถือธรรมดานะครับ แต่ก็ยังเห็นสภาพของความเก่า สังเกตดูเส้นสายนะฮะ เส้นซุ้มก็มีรอยปีรอยแยกตลอดเส้น มีการม้วนเข้าเป็นบางจุด เส้นฐานก็เช่นเดียวกัน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็น เส้นสายขยุกขยิกเป็นธรรมชาติ มีเส้นรองใต้ตักหนึ่งเส้น เส้นรองใต้ฐานบัวอีกหนึ่งเส้น ใบหูค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มีใบโพธิ์ด้านขวามีแปดใบ ส่วนด้านซ้ายมีเจ็ดใบ เนื้อพระออกไปทางสีเหลืองๆน้ำตาล ทั้งนี้ก็เกิดจากน้ำรักที่เคยถูกคุมไว้ และก็ความเก่ามาเกาะจับติด ส่วนเวลาพระหักเนื้อด้านในก็เป็นสีขาวของเนื้อปูนเปลือกหอย สีของเนื้อพระส่วนมากจะเกิดจากการถนอมเนื้อพระ และก็สภาพแวดล้อมในการเก็บ เช่นพระสมเด็จบางขุนพรหมปลูกใหม่ ซึ่งผ่านการถูกน้ำท่วมตรงเจดีย์ เวลาน้ำแห้งลงก็มีฝุ่นละอองเข้าไปเกาะองค์พระ ทำให้พระเกิดมีสีน้ำตาล ตอนน้ำท่วมน้ำเหนือที่หลากลงมา ส่วนมากก็เป็นน้ำดินน้ำโคลน ดังนั้นพระในเจดีย์จึงมีสีน้ำตาลเป็นเอกลักษณ์พิเศษ แต่เนื้อในจริงๆก็ยังเป็นสีขาวนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เราเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ พระเก่า พระที่มีอายุถึงยุค ตามขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ส่วนพื้นผิวนะฮะก็มีร่องรอยของรักที่ยังติดอยู่ พื้นผิวบางส่วนก็มีความสูงความต่ำ มีรูพุนรูเข็ม ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านข้างก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ลักษณะของขอบพระก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ถูกตัดขอบด้วยมือ เราเห็นร่องรอยของการสไลด์ของก้อนมวลสาร เนื้อก็มีรอยปีกรอยแยก อย่างเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดของก้อนมวลสาร ด้านในองค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ดังนั้นท่านอาจจะมองความงดงามได้ลำบาก แต่เอาขึ้นคอสักพักหนึ่งเนื้อก็จะเปิด สีต่างๆที่ค่อนข้างจะเข้ม จะเป็นสีที่อ่อนลง แล้วก็ทำให้เราได้เห็นมวลสารต่างๆ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงขอบด้านบน เราเห็นรอยแยกรอยปีเล็กน้อย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เนื้อตรงนี้มีรอยบิ่น ซึ่งมีสีขาวอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย พระองค์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ความเก่าที่โอเค ตอนนี้มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกัน ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ตรงพื้นที่ส่วนที่ต่ำ บริเวณพื้นผิวรอบๆก็เช่นเดียวกัน มีร่องรอยของน้ำรักที่ยังเคลือบอยู่ ใบหูค่อนข้างจะใหญ่ ภาพนี้เป็นภาพพระเกศซึ่งยาวไปจนเส้นซุ้มด้านบน ใบโพก็เห็นชัดเจน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีบิด มีเบี้ยว มีว่าว มีโค้ง มีการม้วนเข้า ภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะฮะ หัวไหล่ก็วางสมดุล ซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก หน้าอกค่อนข้างจะแคบ เนื้อก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ มีบิด มีเบี้ยว มีเว้า มีโค้ง มีแหว่ง มีเว้าเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ตรงนี้เป็นรักเก่าที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่า การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร จะไม่เห็นเส้นชายจีวร มีเส้นรองใต้ตักหนึ่งเส้น เนื้อบริเวณเข่าก็มีการเซ็ตตัว เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ มีเส้นเชื่อมตรงฐานสิงห์เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว ส่วนฐานบัวเนื้อก็มีความสูงความต่ำชัดเจน สังเกตดูสีสันของพระแท้จะมีหลากสี ผสมปนเปกันไป อย่างเช่นจุดนี้ก็มีสีขาว สีเหลือง สีเหลืองเข้มบริเวณรอบๆ มีสีดำของลักติดอยู่ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เนื้อก็มีแหว่งมีเว้า มีบิดมีเบี้ยว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งขวานะครับ สังเกตดูเนื้อชุดนี้นะฮะ ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ชัดเจน เจอสภาพแบบนี้เห็นแล้วก็ต้องเก็บนะครับ เพราะเป็นลักษณะของธรรมชาติของความเก่า ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้ที่เราเห็นดำๆก็เป็นลักษณะร่องยุบตัวตรงกลางฐาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว พื้นผิวก็มีรอยปีรอยแยก ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นหัวไหล่ขวา ซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อบริเวณนี้มีความสูงความต่ำเล็กน้อย แล้วก็มีรอยปีรอยแยกด้วยนะครับ ส่วนตรงแขนก็เห็นเส้นสายที่เป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน มีรอยแหว่งรอยเว้าซึ่งเกิดจากธรรมชาติ รอยแหว่งรอยเว้านี้เกิดมานานแล้วนะครับ เพราะว่าสีตรงนี้เป็นลักษณะของสีที่เกิดจากน้ำรักที่คุมไว้ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นตรงบริเวณพื้นผิว เม็ดนี้น่าจะเป็นเม็ดของทองคำนะครับ พระองค์ไหนที่มีทองคำปรากฏให้เราเห็นก็โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อก็มีแหว่งมีเว้า มีขอดมีเกี่ยว เส้นสายเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเม็ดโพนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตลอดจนดูตรงพื้นผิว อย่างเช่นจุดนี้มีความสูงความต่ำ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้ก็เป็น ภาพที่ถ่ายให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบเช่นเดียวกัน สีช่วงนี้เป็นสีที่อ่อนกว่าฝั่งนี้นะครับ สังเกตดูสีตรงนี้เป็นสีเหลืองเข้ม ตรงนี้เป็นสีเหลืองอ่อนผสมกับสีขาว ผสมกับสีดำนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็ตรงพื้นผิว พระเก่าพระแท้พระที่มีอายุถึงยุค เนื้อหาจะต้องมีรอยปริรอยแยก บางองค์ก็มีรอยปูไต่รอยหนอนด้น มีรูพุนรูเข็ม มีปูนงอกขึ้นมาทำให้มีความสูงความต่ำ สิ่งเหล่านี้ควรจะมีบนหลังพระสมเด็จที่เราจะดู ถึงแม้จะมีไม่ครบแต่ก็ขอให้มี สักอย่างสองอย่างนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงบริเวณพื้นผิว ซึ่งมีลักษณะปูนงอกขึ้นมา มีรอยปริรอยแยกรอยแตกและมีเส้นลักไว้ฝังติดอยู่ ส่วนมวลสารต่างๆมองค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่า มีการถนอมเนื้อพระยังหลงเหลืออยู่ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแขนไซ ธรรมชาติของความเก่าเราเห็นได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นช่วงนี้ เป็นรอยปริรอยแยก ส่วนตรงขอบก็มีเส้นสายที่เป็นธรรมชาติ ตอนนี้เราก็มาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไว้ด้วยกันนะครับ เป็นการซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะให้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของใบหน้า ส่วนนี้เป็นส่วนที่ มีการเซตตัว มีแบ่ง มีเว้า มีความต่ำ ในส่วนที่ลาดเอียง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ใบหูค่อนข้างจะยาว มีใบหูสองข้าง เชื่อมติดกับหัวไหล่ ข้างซ้ายก็เช่นเดียวกัน บริเวณพื้นผิว เนื่องจากมีน้ำรักที่ยังคุมไว้ ก็ทำให้มองเห็นมวลสารต่างๆค่อนข้างจะลำบาก ฝั่งนี้เราเห็นรอยแตก เราเห็นรอยปริรอยแยก ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค เม็ดนี้เป็นเม็ดทองคำ ที่ถ่ายให้เห็นในรูปภาพเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นเม็ดโพ ส่วนเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน บางเนื้อบางส่วนก็เป็นสีขาว เราก็ยังสามารถมองเห็นจุดดำจุดแดง ที่อยู่ในเนื้อ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ธรรมชาติสร้าง ส่วนลำตัวลำแขน ก็มีเส้นสายที่เป็นธรรมชาติ ช่วงหน้าอกค่อนข้างจะเล็กนะฮะ เนื้อบริเวณนี้มีรอยแหว่งรอยเบ้า มีสีดำของรักที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นแขนซ้ายนะครับ ประเดี๋ยวดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ด้านหลัง เส้นสายตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นสายขยุกขยิกมีความสูงความต่ำซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ บริเวณพื้นผิวด้านใน บางส่วนก็มี รอยปริรอยแยกบางส่วนก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค อย่างจุดนี้ก็เห็นความสูงความต่ำชัดเจน เป็นพระที่ธรรมชาติโอเค เป็นพระที่ดูง่าย มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระไว้ด้วยการลงรัก ทั้งองค์ พระสมเด็จที่มีการลงรัก เนื้อหาส่วนมากจะเป็นเนื้อหาที่มีความแกร่ง เราจะไม่เห็นฝ้าของปูนที่งอกขึ้นมาจากองค์พระ ได้ชัดเจนนักนะครับ ตรงนี้เป็นรอยปูไต เนื้อส่วนนี้ก็มีความสูงความต่ำสีเหลืองๆแบบนี้เราจะเห็น ในพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ แสดงว่าพระสมเด็จชุดของหลวงสิทธิการ ก็มีการถนอมเนื้อพระไว้ อันนี้เป็นเศษลักนะครับ การพิสูจน์ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์ ก็นำเอาคำพูดของครูบาอาจารย์โบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราก็เลยทำการพิสูจน์ความเก่าของ แผ่นไซต์ ของเนื้อปูนเปลือกหอย ถ้าองค์ไหนที่ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เช่นอาจจะสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ หรือเป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะกระจายหายไป ไม่เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ถ้าพระองค์ไหนที่เป็น พระที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะ เกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ และมีฟองอากาศขึ้นมา ตอนนี้เราจะหยดน้ำยาลงไปนะฮะ หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก ในการสร้าง และมีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จ เราก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่ง ดูว่าพระสมเด็จที่มีการลงรักไว้ แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค โดยการพิสูจน์ด้วย การหยดน้ำยาเช็คกับยูแคนไซต์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ประมาณไหนนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นลักษณะของความเก่า เนื้อก็มีการเซตตัว มีแหว่ง มีเว้า ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ ใบโพฝั่งซ้าย จะมีเจ็ดใบ ส่วนฝั่งขวาจะมีหกใบ เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกนะครับ เป็นพระที่ มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระ เป็นพระสมเด็จที่สร้างในยุคปลายนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ